สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการบ้านพฤกษาแจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ เข้าออกได้หลายช่องทางเลยค่ะสำหรับโครงการนี้ เพราะว่าก็อยู่ใกล้กับถนนสายหลักนะคะ อย่างทั้งเส้นราชพฤกษ์ค่ะ ถนน 345 แล้วก็ถนนติวานนท์ด้วย รวมไปถึงแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้ค่ะ กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ สถานีปากเกร็ดอีกด้วยค่ะ แหล่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีมากมายนะคะ ด้านหน้าโครงการค่ะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย แล้วก็จะอยู่ในซอยวัดเกาะเกรียงนะคะ รวมไปถึงค่ะยังมีทั้งห้างสรรพสินค้าค่ะ อาทิเช่นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะจาก Impact Arena เมืองทองธานี รวมถึงค่ะยังอยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองด้วยนะคะ ส่วนสำหรับด้านในโครงการเนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีการผ่านเข้าออกค่ะด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ ถนนโครงการกว้างขวางค่ะ มีทั้งสวนสาธารณะ คลับเฮาส์นะคะ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นเนี่ยไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 111/272 นะคะ ก็จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 25 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถได้ 1 คันค่ะ มีสวนเล็กๆอยู่หน้าตัวบ้านด้วย เดี๋ยวสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกได้เลย วางเป็นโซฟาตัวใหญ่นะคะ ชั้นวางทีวีทางด้านนี้ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็สามารถแบ่งโซน แล้วก็วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ แล้วก็ด้านในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีโซนนะคะ ที่จะให้คุณผู้ชมค่ะ สามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนครัวได้ทางด้านนี้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ พื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถต่อเติมค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยสำหรับตัวบ้านได้ด้วยนะคะ อาจจะจัดทำค่ะเป็นโซนครัว หรือว่าพื้นที่ซักล้างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ชมบริเวณชั้น 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ พามาชมห้องนอนหลักนะคะ หรือว่าห้อง Master Bedroom กันก่อนค่ะ ซึ่งห้องนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีกระจกรายล้อมรอบด้านเลยค่ะทำให้สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลยนะคะ เป็นเตียงนอนค่ะ ตั้งแต่ขนาด 3-6 ฟุตนะคะ อีกทั้งก็สามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้เลยค่ะ แบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าโต๊ะอ่านหนังสือค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีหน้าต่างให้ถึง2ฝั่งเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจัดทำค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และห้องที่ 3 ค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับห้องนี้จะมีกระจกให้ 1 บานค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็ยังสามารถจัดทำค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกอื่นๆ ภายในบ้านก็ได้ หรือว่าอาจจะจัดทำนะคะทำเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ค่ะ จะอยู่กลางตัวบ้านเลย มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพฤกษาแจ้งวัฒนะ-ราชพฤกษ์ เริ่มต้นที่บริเวณสะพานนนทบุรี มุ่งหน้าไปทางถนน 345 ขับตรงไป 5.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปยังถนนเลียบคลอง ขับตรงไป 1.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับไปอีก 270 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ